ความเร่าร้อนเพราะกามตัณหา มาคันธิยะ เปรียบเหมือนบุรุษโรคเรื้อน มีตัวเป็นแผล สุกปลั่ง ถูกเชื้อโรคแทะกัดอยู่ เกาปากแผลอยู่ด้วยเล็บ ย่างกายให้ร้อนที่หลุมฐานเพลิง มาคันธิยะ เขาทำเช่นนั้นอยู่เพียงใด ปากแผลเหล่านั้นของเขา ยิ่งเป็นของไม่สะอาด มีกลิ่นเหม็นขึ้นและเน่าขึ้น ด้วยประการนั้นๆ และจะมีความรู้สึกว่าน่ายินดี น่าพอใจสักหน่อยหนึ่ง ก็คือปากแผลทั้งหลาย ได้รับการเกา หรือการอบอุ่นด้วยไฟเป็นเหตุเท่านั้น ข้อนี้ฉันใด มาคันธิยะ สัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้นเหมือนกัน ยังเป็นผู้ไม่ปราศจากความกำหนัดในกาม ถูกกามตัณหาเคี้ยวกินอยู่ ถูกความเร่าร้อนที่เกิดขึ้นเพราะกามแผดเผาอยู่ ก็ยังขืนเสพกามอยู่นั่นเอง มาคันธิยะ สัตว์เหล่านั้นทำเช่นนั้นอยู่เพียงใด กามตัณหาก็ย่อมเจริญขึ้น แก่สัตว์เหล่านั้น และสัตว์เหล่านั้นก็ถูกความเร่าร้อน ที่เกิดเพราะความปรารภกามแผดเผาอยู่ ด้วยประการนั้นๆ และจะมีความรู้สึกว่าน่ายินดี น่าพอใจ สักหน่อยหนึ่ง ก็เพราะอาศัยกามคุณทั้งห้าเป็นเหตุ เท่านั้น